สวัสดีค่ะ กลับมาเจอเจอกันอีกแล้วค่ะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับเกโตโต้ค่ะนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะที่เราจะมาชมกับรถสวยๆของเราในวันนี้นะคะ ฝากค่ะทุกคนค่ะเข้าไปกดถูกใจกดติดตามเพจกันด้วยนะคะ กับศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้ค่ะ เพราะว่าเราจะมีการอัปเดตโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็ฝากกับช่อง YouTube ค่ะโตออโต้คาร์ Channel นะคะ ก็สามารถเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง และฝากกดไลค์กดแชร์ ก็จะมีการรีวิวรถรุ่นต่างๆ แล้วก็จะมี trick ในเรื่องของการดูรถมือสองกับบรรดากูรูของเราค่ะแล้ววันนี้นะคะเราอยู่กับรถกระบะคันนี้เลย Toyota Hilux Revo นะคะ ตัว สองจุดสี่ E Double Cab Prerunner รถปี สองพันสิบแปด ค่ะ มาพร้อมกับสีเทาคันนี้นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่มีการปรับโฉมด้านหน้าให้ดูมีความทันสมัยและมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาดูโฉมด้านหน้ากันเลยนะคะ ตัวกระจังด้านหน้าจะเป็นกรอบโครเมียมตัดกับสีดำเงาค่ะ มาพร้อมกับช่องลมด้านล่างสีดำไฟหน้ายังคงเป็นรูปแบบฮาโลเจนนะคะ และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ขยับมาดูด้านข้างนะคะสำหรับตัวล้อค่ะ ล้อที่ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กจากทางโตโยต้าขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ มาพร้อมกับยางโยโกฮาม่านะคะ สภาพยางคือแบบสายลุยน่าจะชอบเลยแหละ แล้วก็สภาพยางสมบูรณ์สามารถขับขี่ได้แบบยาวๆค่ะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่จับประตูก็จะเป็นตัวโครเมียมค่ะ และตัวนี้เป็นตัว double cab ก็จะเป็นรูปแบบ สี่ ประตูได้ความกว้างภายในตัวรถ และยังขึ้นลงสะดวกสบาย มาพร้อมกับบันไดด้านข้างสีดำค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ถ้าราคาป้ายแดงเนี่ยจะอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาดูกันต่อกับด้านท้ายรถนะคะสำหรับด้านท้ายเนี่ยตัวกระจกก็จะเป็นระบบไฟฟ้า มีกับไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็ที่จับด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับ กันชนหลังค่ะ และ หน้าแม็ก liner นะคะเดิมๆจากทางโตโยต้าเลยสภาพนะคะก็ถือได้ว่ายังสามารถใช้งานได้แบบสบายๆนะ ตัวนี้ก็จะมีร่องรอยของการผ่านการใช้งานมา แต่ว่าไม่มีรอยขีดข่วนร่องลึกนะคะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถเดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ
ห้าสามสองหนึ่ง
และนี่คือภายในตัวรถนะคะ ด้านในสภาพดูใหม่มากทุกคนค่ะ ด้านในก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งเป็นเหมือนแบบวัสดุสีเงินตรงคอนโซลด้านหน้าแล้วก็ประตูด้านข้างนะ เบาะที่ได้นี่เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพสวยเลย ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยขาดด้วย แล้วก็พวงมาลัยค่ะ เป็นตัว multifunction ฝั่งทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นพวกแบบเครื่องเล่นมีเดียปรับ volume แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นนะคะ พวกเครื่องเล่นมีเดียต่างๆ รองรับแผ่นดิสซีดี เล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ตั้งค่ารายการโปรดได้ แล้วก็นี่เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้ด้วยนะ แอร์ยังคงเป็นแบบ manual นะคะ และด้านล่างก็จะมีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ค่ะ ซ้ายขวา ก็มีที่วางของที่วางแก้วทั่วไปพื้นฐานเลยเกียร์ออโต้นะจ๊ะมีโหมดการขับขี่ให้ก็มี Eco กับ Power นะคะถ้าต้องการประหยัดก็ Eco เนาะอยากได้อัตราการเร่งแบบแนวสปอร์ตนิดนึงก็เป็นตัว Power Mode นะคะตรงกลางก็ช่องใส่ของทั่วไปเลยซ้ายมือตัว cool box ช่องใส่เอกสารค่ะคันนี้จะได้ Airbag สามจุดด้วยกันก็คือ Airbag คู่หน้าแล้วก็ตรงเข่าคนขับหนึ่งจุดนะคะเดี๋ยวเราดูกับโซนด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะสภาพตัวเบาะสวยพร้อมใช้งานไม่แพ้กันด้านหลังเบาะคู่หน้าจะมีเป็นที่แขวนของรองรับน้ำหนักสี่กิโลกรัมตรงกลางเนี่ยก็ดึงออกมาเป็นที่วางแขนได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นที่วางแก้วได้ด้วยค่ะคันนี้มาพร้อมกับลำโพงสี่ตำแหน่งด้วยกันและนี่คือภายในตัวรถเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ มาดูกับบอดี้ด้านหน้าและเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะฝากระโปรงทุกคนค่ะเดิมๆเลยนะแล้วก็สัญลักษณ์ตัวปั๊มโตโยต้านะคะนี่เป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตนะแผ่นซับความร้อนสภาพยังสมบูรณ์ค่ะบอดี้หลักของเขานะคะไม่ว่าจะเป็นคานกลางซ้ายขวายังคงสภาพเดิมแผ่นเพจจากโรงงานที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถและสติกเกอร์มอกสภาพก็ยังสมบูรณ์ค่ะมาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะคะเครื่องยนต์เดิมๆเลยน็อตไม่ขยับนะคะเครื่องไม่เคยโดนยกไม่เคยโดนเปลี่ยนค่ะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี ให้กำลังอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแล้วก็แรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่สี่ร้อยนิวตันเมตรด้วยกันค่ะ และสำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้ค่ะที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะและถ้าคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะเลือกการผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือนค่ะและเรามีบริการหลังการขายให้คุณได้อุ่นใจกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นาน สอง ปี ครอบคลุม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศใครสนใจอย่ารอช้าค่ะติดต่อมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีกับ Facebook ไลน์ TikTok Instagram เว็บไซต์รวมไปถึงกับช่อง YouTube คุณสามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางที่คุณสะดวกค่ะและบอกเลยว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ควรพลาดนะคะเป็นรถกระบะรถใช้งานนำไปขนของเดินทางไกลเป็นเพื่อนคู่ใจก็ไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอนกับเจ้า Hilux Revo สองจุดสี่ E Double Cab Prerunner รถปี สองพันสิบแปด ค่ะเอาล่ะคลิปนี้หมดหน้าที่แล้วนะคะไว้เจอกันได้ใหม่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ